การปรับคณะรัฐมนตรีเป็นครั้งแรกของรัฐบาลนายกแพทองธารนะครับอย่างที่ข่าวค้นคนข่าวเคยบอกเอาไว้จับตามองหลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะอาจจะช่วงสงกรานต์หรือหลังสงกรานต์
ค่ะ อืม
ใกล้ๆเคียงเนี้ยมันเกิดขึ้นแน่นอนแต่ปรับเนี่ยจะปรับมากขนาดไหนใครจะได้รับผลกระทบเมื่อวานนี้เราชี้ให้เห็นประเด็นพรรคภูมิใจไทยอาจจะเหนื่อยใช่ไหม
ค่ะ อา ค่ะ น่าจะเหนื่อยที่สุดเลยค่ะ
วันนี้จะชี้ให้เห็นอีกว่าปรับครั้งนี้ก็อาจจะเป็นการปิดฉากพรรคสองลุงด้วยเช่นเดียวกัน
จริง ๆ เคยบอกเอาไว้ในส่วนของเพื่อไทยนะว่าจะไม่จับมือกับลุงใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ในท้ายที่สุดก็ยังคงมีคนที่เป็นคนของลุงมาจับมือด้วยกันอยู่ดี
อืม
แต่ถ้าครั้งนี้ทำได้ก็จะสลายเลยนะไม่มีภาพนั้นเลย
ปัจจุบัน ปัจจุบันหนึ่งลุงเนี่ยก็แทบจะเหลือพื้นที่ทางการเมืองน้อยมากแล้ว
ค่ะ ใช่ อืม
กับอีกหนึ่งลุงที่ไม่ได้อยู่ในรัฐบาลแต่ยังมีบารมีนอกการเมืองอยู่เนี่ยจะถูกย่อยสลายไปจากการปรับในครั้งนี้ด้วยหรือไม่ทำไมถึงเอาหน้าผู้กองธรรมนัสมาเนื่องจากว่าท่านมาให้สัมภาษณ์พิเศษกับคุณนรินทร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะ อ้อ ใช่ค่ะ แต่นึกว่าท่านจะมาเล่นมายากลทำอะไรเพื่อให้การปรับครม.นั้นเป็นไปอย่างใจหวัง
แล้วมันมีหลายประเด็นที่แหมพูดนะต้องตีความระหว่างบรรทัดว่ามันจะหมายถึงการปรับเปลี่ยนในรัฐบาลชุดนี้หรือไม่อ่ะลองไล่วิเคราะห์กันไปแน่นอนเวลามีข่าวการปรับครม.ปุ๊บจะต้องมีคนออกมาปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่จริงแต่ขอบอกบางคนที่ปฏิเสธอยู่หน้าฉากเนี่ยคือคนที่ร่วมจัดโผเองกับมือ
<chuckles> เออ ค่ะ ทุกครั้ง คือวันนี้วางตุ๊กตาแล้วอะ แต่พอนักข่าวไปถามไม่มีเอามาจากไหน
ไม่มี ข่าวค้นคนข่าวยืนยันข้อมูลจากวงในผู้มีอำนาจในรัฐบาลพ่อเลี้ยง
<chuckles> โอ้โฮ
หลังอภิปรายมีการปรับครม.ใหญ่แน่นอนเพียงว่าตำแหน่งไหนสลับกับใครใครเข้าใครออกมันยังเขย่าได้อีกยังไม่นิ่ง
ใหญ่ด้วย เออ ค่ะ อืม
อยู่กับผลประโยชน์และการต่อรองระหว่างทาง
สี่เหตุผลของการปรับครม.ค่ะคุณผู้ชม มีตั้งสี่อย่าง หนึ่งคือรัฐมนตรีบางท่านเนี่ยผลงานไม่ค่อยโดนใจนายใหญ่เลยอ่ะ หลายกระทรวงด้วยนะ ไม่เข้าตาเลยเปลี่ยนดีกว่า สองคือรัฐมนตรีหลายคนก็เฉื่อยไปหน่อยด้วย วางตัวไม่เหมาะกับงาน คือคนคนนี้โปรไฟล์เขาไม่ควรจะทำงานแบบนี้ เปลี่ยนดีกว่า ปรับตามวาระ อ่านี้เราเข้าใจกันได้ หมุนเหมือนเก้าอี้ดนตรี ด้วยในหนึ่งก็คือตอบแทนบุญคุณทางการเมืองคนที่ยังไม่เคยได้ตอบแทนเขาเลยอ่ะก็ให้เขามานั่งบ้างนะคะ
ครับ
บางคนก็ครบโปรแล้วค่ะ หมดโปรโมชั่นแล้วนะคะ
อืม
ก็ว่ากันไป แต่เหตุผลที่สี่ก็สำคัญเช่นเดียวกัน มันปนความรู้สึกในหัวใจไปด้วย แก้แค้นเอาคืนค่ะ
อืม
พรรคไหนนะเจ้าเล่ห์จังเลยอ่ะ พวกรัฐมนตรีที่เป็นรัฐมนตรีอีแอบอ่ะ ที่นายใหญ่บอกไว้ก็เอาออกไปเลย
ครับถ้าจะสรุปว่าปรับครั้งนี้กระทบใครบ้างน่าจะแบ่งได้สามกลุ่มกลุ่มแรกคือกลุ่มกระทรวงที่ภูมิใจไทยครอบครอง
ค่ะ ค่ะ
มหาดไทยศึกษาแรงงานในมุมพรรคแกนนำอย่างเพื่อไทยอาจจะมองว่ายังทำผลงานตามที่รัฐบาลต้องการไม่ได้
อืม
แล้วบางคนบางกระทรวงก็มีอาการดื้อมีสวนกลับนายก
ค่ะ
สวนกลับพรรคแกนนำก็มี
อ๋อ
ขึ้นค่าแรงยังไม่ได้ตามเป้าไม่ยอมตัดไฟ ต้องปรับตัวปรับคนหมุนกระทรวง
ค่ะ ถ้าไม่ยอมทำเนี่ย ขอให้ทำไม่ทำเนี่ย หมุนดีกว่าไหม
สร้างผลงานในเวลาที่เหลือบวกกับเป็นการแก้แค้นเอาคืนจากศึกอบจ.ด้วย
นี่หมายถึงเพื่อไทยนะคะ เพื่อไทยอยากจะสร้างผลงาน
ครับ
เอาพวกนี้มาดูแลเอง แล้วก็ทำให้ประชาชนเห็นว่าเพื่อไทยทำได้
กลุ่มที่สองกลุ่มพลังงานเนื่องจากมีปัญหาคุมรัฐมนตรีไม่อยู่
ค่ะ มีอยู่คน
บางทีแสดงท่าทีเล่นกันคนละคีกับนายกกับพรรคแกนนำ
ค่ะ
แล้วก็ยังขัดกับกลุ่มทุนที่สนับสนุนรัฐบาล ฉะนั้นอาจจะมีปฏิบัติการริบคืนตัดกำลังพรรคสีธงชาติ
มันก็ชัดอยู่แล้วเนาะว่าพลังงาน
กลุ่มพลังงานคือพรรคไหน
คือพรรคไหนรู้อยู่แล้วอะค่ะ
กลุ่มที่สามกลุ่มผลงานไม่เข้าตา
ค่ะ
แม้แต่โควต้าเพื่อไทยเอง
เออ
ก็ต้องระมัดระวัง
ชี้เป้าหน่อย
นะ อาจจะมี กระทรวงการต่างประเทศ
อ๋อ
ที่ สนองงานนายใหญ่ในหมวกที่ปรึกษาประธานอาเซียนไม่ไหว
ค่ะ ต้องการคนที่โปรกว่านี้
ครับ
อ๋อ
งานนี้แม้แต่ผู้กองธรรมนัสยังตอกฝาโลงกันตรงๆใช่ไหม
ฟังสิ คุณจะรู้เลย
ว่าอาจจะต้องปรับกันอะไรกันยังไงเนี่ยนะครับลองฟังผู้กองดูครับ
อ๋อ ค่ะ
อย่างเกษตรเนี่ยประชาชนเข้าใจว่าเกษตรต้องทั้งผลิตทั้งหาตลาดจริงๆแล้วไม่ใช่
เออๆค่ะ อืม
เกษตรคือมีหน้าที่ผลิตผลผลิตให้มีคุณภาพตามความต้องการของตลาด
อืม ใช่
พาณิชย์คุณไปหาตลาดมา
ๆ อา หาหรือยัง มีไหม?
ก็อาใช่ไม่ใช่ว่าตลาดมีแต่แคบลงแคบลงไม่ขึ้นเลยไม่กว้างขึ้นไม่ได้แต่ว่าพอเริ่มไตรมาสไตรมาสแรกของปีนี้นะ
นี้
มันเริ่มดาวลง
อืม
เราต้องดูว่าเกิดจากอะไรปัญหาภาคเกษตรมีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุเรียนที่เรากำลังเผชิญปัญหาแล้วก็แก้ได้ละ
อ๋อ อืม
ในเรื่องของการส่งภาคปศุสัตว์ภาคประมงนะครับการตลาดพาณิชย์ต้องทำงานคู่เกษตร
อืม เหมือนเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างเลยอะค่ะ
ไม่ผมผมผมก็ต้องคุยกับรัฐมนตรีพาณิชย์ถ้าผมมีโอกาสนะครับว่า
เออ ค่ะ
คือคุยนี่ไม่ได้ไปสั่งการนะครับทุกทุกวันนี้คนมองว่าผมไปสั่งการไม่ใช่เราต้องประสาน
เออ เออ ค่ะ
ผลประโยชน์ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองพี่น้องประชาชน
ฟังแล้วจับประเด็นอะไรจากผู้กองได้บ้าง
ค่ะ คือท่านน่ะ ตอนแรกท่านก็พูดว่ากระทรวงเกษตรในนามกล้าธรรมเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะมีต้องเขย่าอะไรบ้างไหม ดูให้มันเหมาะสมถูกกับงานไหม แล้วก็บอกว่า เออ แต่ผมก็พูดพูดนะ ว่าเกษตรเนี่ยทำด้วยตัวเองไม่ได้ ต้องมีพาณิชย์มาช่วยด้วย
อืม
เกษตรผลิต พาณิชย์ส่งออกถ้าพาณิชย์ไม่ดี
อืม
เกษตรทำดีแค่ไหน ผลงานมันก็ไม่ออก
ส่งสัญญาณเปลี่ยนรัฐมนตรีพาณิชย์อีกหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ไหมล่ะ เราก็ถามเขา
ถึงได้บอกว่าแม้แต่โควต้าของเพื่อไทยเองก็ต้องระวังเหมือนกันอาจจะ
เออ ใช่ ค่ะ
ไม่รอดได้เช่นเดียวกันนะอ่ะต่อไปนี้ย้ำข้อมูลผู้มีอำนาจตัวจริงของรัฐบาลมีแผนจะปรับตรงไหนบ้างแต่ต้องย้ำกันหลายครั้งว่ามันเป็นมันเป็นจินตนาการฝั่งเดียวนะของผู้มีอำนาจก็อย่างที่บอกว่าระหว่างทางก็ขึ้นอยู่กับอำนาจต่อรองของอีกฝ่าย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ที่จะถูกปรับด้วย
ค่ะ
อย่างแรกริบกระทรวงมหาดไทย
อา
เอากลับมาให้คุณภูมิธรรมมานั่งกระทรวงมหาดไทยแทน
นะ ค่ะ
นะแล้วก็
โอ้
เดี๋ยวจะมีแผนเรื่องเรื่องกลาโหมต่อไป
ก็จะต้องมีคนมานั่งกลาโหมแทนคุณภูมิธรรมต่อ
ใช่ ถัดมาพากระทรวงศึกษา
ค่ะ
ถ้าเปลี่ยนตัวหัวไม่ได้อาจจะส่งรัฐมนตรีช่วยเข้าไปแทรก
เป็นคนของเพื่อไทย
ไม่ใช่คนของภูมิใจไทยอย่างเดียวอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้
ทั้งหมด อ๋อ ค่ะ
อีกหนึ่งกระทรวงใหญ่
พลังงานอย่างที่บอกไปนะคะ ริบค่ะ เก้าอี้นี้เป็นของคุณพีรพันธ์ หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ไปอยู่ไหนดี ไปยุติธรรมน่าจะเหมาะกว่าท่านเคยอยู่
ครับ
ถนัดกว่าท่านมาทางสายศาลด้วย
สายนักกฎหมายอยู่แล้วอ้าวแล้วคนเดิมที่นั่งยุติธรรมล่ะ
อ่า ไปพมค่ะ อันนี้ก็ตรงกับท่านเหมือนกัน คือถ้ามองนะ หนึ่งคือได้หลบกระแสชั้น สิบสี่ ที่กำลังรุนแรงอยู่ด้วย ท่านก็หลุดออกมา แล้วงานสังคม พวกสังคมสงเคราะห์พวกนี้ ตัวของพันตำรวจเอกทวีก็ถนัดนะ ตรงด้วย ชอบลงพื้นที่ด้วย
ครับส่วน
ค่ะ
พม.ถ้าท่านทวีมานั่งแทนแล้วเจ้าของกระทรวงเดิมไปอยู่ที่ไหน
ต่างประเทศค่ะนี่ไงอย่างที่บอกไงว่าต่างประเทศจะเข้าไปหนุนในภารกิจที่ว่านายใหญ่จะเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของประธานอาเซียน
อืม
แล้วเด็กนอกไงทำได้อยู่แล้วนะคะ
ฉะนั้นโอกาสคนที่จะถูกเปลี่ยนตัว
อืม ค่ะ
มีข่าวนะ รัฐมนตรีพาณิชย์
ค่ะ
รัฐมนตรีเกษตร
เกษตร
แต่รัฐมนตรีเกษตรคงเป็นการตกลงกันภายในอยู่แล้วถ้าหากว่าคนทางขวามือผู้กองธรรมนัสจะกลับคืนมาตำแหน่งเดิม
ก็มีข่าวแว่วๆมาคล้ายๆอย่างนั้น ไม่งั้นท่านจะพูดทำไมอ่ะว่าในกระทรวงผมเองอ่ะผมก็ต้องไปดูว่าทุกวันนี้ทำงานโอเคหรือยัง
อืม ครับ
อ๋อ
การปรับครม.ครั้งนี้มันก็มีเป้าหมายชัดเจนและต้องการจะดึงเรตติ้ง
ค่ะ
ต่ออายุรัฐบาลสร้างผลงานให้อยู่ครบสี่ปีแล้วก็กลับมาชนะเลือกตั้งรอบหน้ารอบหน้าคู่แข่งสำคัญที่สุดก็คือพรรคประชาชนฉะนั้นระหว่างทางก่อนจะถึงวันนั้นเนี่ยเพื่อไทยต้องคุมกระทรวงใหญ่ให้ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
นี่ขนาดเป็นแบบนี้นะสกัดสีส้มทำทุกทางแล้วตอน เลือกอบจที่ผ่านมาหลายจังหวัดหายใจรดต้นคอ
ค่ะ ใช่
โดยเฉพาะจังหวัดที่เป็นยุทธศาสตร์แพ้ไม่ได้จังหวัดช่วงชิงเนี่ย
ไปดูคะแนนสิ
มันใกล้เข้ามามากๆแล้วฉะนั้นต้องเร่งทำผลงาน
ใช่เห็นชัดเลยค่ะ อืม
รัฐบาลเพื่อเตรียมเลือกตั้งรอบหน้าให้ได้
ค่ะ ยุทธศาสตร์ยึดกุมกลไกราชการคือเรื่องที่สำคัญ ถ้าพรรคแกนนำได้มาเลือกตั้งครั้งหน้ามันจะง่ายมากขึ้น มหาดไทยคุมฝ่ายปกครองถ้าได้แรงงานมาอ่ะเราก็ขึ้นค่าแรงประชาชนก็แฮปปี้
อืม
ประชานิยมไป ถ้าได้ศึกษามาแล้วก็ปรับหลักสูตร สร้างความหวังซื้อใจเด็กเยาวชน อนาคตสดใสแน่นอน ถ้าได้ต่างประเทศมาก็รับภารกิจโกอินเตอร์ของอดีตนายกทักษิณได้ค่ะ
ครับแล้วก็ภูมิใจไทยก็อาจจะกระทบหนัก
อืม
เพราะว่าผลพลอยได้ของเพื่อไทยคือปิดฉากพรรคลุง
ใช่ ภูมิใจไทยกระทบหนัก <laughs> เพราะไล่ดูชื่อกระทรวงใช่หมดเลยแต่
ทั้งนั้นน่ะ งานของภูมิใจไทยทั้งนั้น
แต่พอทำแล้วพรรคลุงโดนด้วยไงคะ
เพราะนี่คือแผนซ้อนแผนจะกำจัดพรรคลุงล้างคราบไคลรัฐประหารจะได้แก้คอคอรหาว่า
อืม
จับมือกับพรรคลุง
ค่ะ
พรรคลุงที่กระเด็นกระดอนไปแล้วก่อนหน้านี้คือพลังประชารัฐถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันเหลือสสราวยี่สิบคน เมื่อวานนี้เราบอกใบ้ว่าแต่ณขณะนี้ที่ยังเหลือกับลุงจริงๆเนี่ยนับหัวแล้วเนี่ยนะ
อืม
สอง
ตอนแรกเข้าใจว่าสองเนี่ยคือลุงแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะคุณผู้ชม ลุงก็คือลุง คุณชัยวุฒิอีกคนก็คือคุณชัยวุฒิ แล้วก็จะมีอีกสอง
เออ
ที่อยู่ด้วยกัน
แค่นั้น
แค่นั้น
นะเนื่องจากว่าสสดาวฤกษ์โดนดูด จากอาวุธลับของนายใหญ่ไปแล้ว
<laughs>
กับบ้านใหญ่ที่ยังเหลือ มีที่หมายใหม่ทั้งหมดแล้ว
อ้าว
เนื่องจากว่ายี่สิบที่เหลืออยู่ที่ไม่นับ
ค่ะ อืม
ลุงป้อมเนี่ย มีบ้านใหญ่ตั้งหลายบ้าน
คือจะบอกว่าเขาไปดีลกับคนนั้นคนนี้ไว้หมดแล้วเหรอ?
มีที่หมายหมดแล้ว
ค่ะ
มีบ้านใหญ่กลุ่มใหญ่ๆกลุ่มไหนบ้างที่ยังเหลืออยู่กับพลังประชารัฐเดิมบ้านใหญ่สระแก้วมีข่าวว่าจะกลับเพื่อไทย
อืม ค่ะ โอ้
ตอนนี้คุณสรวงศ์เทียนทองเป็นยังไง
ค่ะ เลขา
ท่านรัฐมนตรี
รัฐมนตรียิ่งใหญ่
ได้รับความไว้วางใจ
สนิทแนบแน่นกับท่านนายกเลย
แล้วคุณสรวงศ์เนี่ยเคยให้สัมภาษณ์กับผมบอกว่าภารกิจอย่างหนึ่งคือรวมเทียนทองกลับมาเป็นหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ โอ้โฮ นี่ตรงเป๊ะเลย
เพราะเทียนทองปัจจุบันแยกสองสายไปอยู่กับลุงป้อม
เออ สอดคล้องกันเลยทีเดียว
ถ้าภารกิจนี้สำเร็จก็ดูจะสอดรับกับข่าวนี้คือกลับเพื่อไทย
ค่ะ กลับบ้านเก่าไป
อีกหนึ่งบ้านใหญ่คือกำแพงเพชร
คือส่วนหนึ่งเนี่ยไปกล้าทำแล้วนะคะ เหลือแต่ซุ้มคุณวราเทพรัตนากรเนี่ยแหละ ข่าวแว่วมาว่าเตรียมที่จะกลับเพื่อไทยเพราะสายสัมพันธ์ที่ดีกับเจ๊ดอเด็กของเพื่อไทยค่ะ
ครับ จริงๆคุณวราเทพก็คนกันเองกับเพื่อไทย
ใช่ กลับได้สบาย
บ้านใหญ่เพชรบูรณ์
ค่ะ
น่าจะโดนผ่าครึ่งเพชรบูรณ์นี่ก็กวาดยกจังหวัดนะ
อืม
ครึ่งแรกอาจจะกลับไปเพื่อไทยหรือกล้าทำ
อ้อ
และครึ่งที่สองอาจจะถูกดึงไปพรรคโอกาสใหม่
เออ
ข่าวว่าดีลกันเรียบร้อยแล้วครับ
ดีลเรียบร้อยด้วย ถ้าไปโอกาสใหม่อะเหรอ?
หมายถึงดีลโอกาสใหม่นะ
เออๆค่ะ
ถ้าไปโอกาสใหม่มันก็จะเป็นสารตั้งต้นให้ให้พรรคราชการอนุรักษ์นิยม ตั้งเป็นขั้วใหม่ขึ้นมา
อืม
ก็จะมีที่นั่งในสภาทันที
ค่ะ
จาก บ้านใหญ่เพชรบูรณ์ที่อาจจะถูกผ่าครึ่งไปที่พรรคโอกาสใหม่
เป็นอย่างนั้นนั่นเอง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าลึกๆที่บอกว่าดีลกันแล้วดีลกันยังไง ไปปลายทางคือตกลง shake hand กันเลยไหมจะถามใครถึงจะรู้ล่ะ
อืม
เกี่ยวกับพลังประชารัฐต้องถามผู้กอง
ครับ
อดีตคนรู้ใจใช่ไหมคะ แต่ผู้กองเองอ่ะท่านยังบอกเลยนะว่า คือถ้าเป็นผมเนี่ยผมมองๆดูละ ผมเองอ่ะผมไม่เล่นการเมืองจนถึงอายุ เจ็ดสิบแปดสิบ หรอก
หมายถึงใคร
ฟังก่อน ฟังก่อน <laughs>
คือเราเรานี่เราเราผมปีนี้ผมหกสิบแล้ว นะครับแล้วก็ผมก็ คงเหลือเวลาชีวิตการเมืองไม่ไม่นานเท่าไหร่แล้วผมก็ต้อง ผมก็ต้องมีมี limit ของตัวเองเราจะไปถลำลึกจน อายุแปดสิบ เก้าสิบนี่ไม่ไหวแล้วครับ นะอันถามว่าเราจะกลับเข้าไปไหม ก็เดี๋ยวดูก่อนว่า ในจำนวนสสยี่สิบสี่ท่านเนี่ย ใครเหมาะสมที่สามารถทำงานแทนผมได้บ้าง นะครับ
ถ้าเป็นไปตามแผนเมื่อสักครู่พลังประชารัฐก็
ค่ะ
แทบจะไม่เหลืออยู่เลยคือย่อยสลายแบบของจริงไม่เหลือที่แม้แต่อยู่ฝ่ายค้าน
อืม ค่ะ เออ
กับอีกหนึ่งพรรคลุงคือพรรครวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
จริงๆปัจจุบันไม่ได้มีลุงอยู่แล้วแต่ก็ยังอาศัยบารมีของลุงอยู่
อืม
และความเป็นจริงเท่าที่ตรวจสอบมาลุงท่านนี้ก็ยังบังคับวิถีจากระยะไกลอยู่บ้าง
ส่งสัญญาณแบบรีโมทคอนโทรล
แต่สถานการณ์ของพรรคนี่
ค่ะ
อกแตกสมบูรณ์แบบไปแล้วครับ
คือรทสชณตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมดูจากภายนอกเนี่ยจะเหมือนกับแบ่งเป็นสองซีกนะ
อืม
คือแบ่งได้เลยแล้วก็เท่าๆกันด้วย ซีกหนึ่งเรียกว่าซีกนายทุนมีสิบแปดเสียง อีกซีกหนึ่ง คือ เขาเรียกว่าซีกแบบที่แบบมีอิทธิพลหน่อยๆอ่ะเออนายท่านน่ะ
อ่า เอาเป็นว่าครึ่งครึ่งแล้วกัน
นายทุนกับนายท่านน่ะ
นะความจริงณขณะนี้ทางซีกนายท่านเนี่ย
ค่ะ
โดนอาวุธลับนายใหญ่ก็ดูดไปแล้วสาม
อ๋อจากสิบแปดหายไปสามแล้วเหรอโอ้
ใช่ที่เหลือนี่ก็ยังรวนเรยังหาที่
ค่ะ
ไม่ได้อยู่เนี่ยนะ
อืม
ถ้าสังเกตดูการโหวตกฎหมายวันที่ห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาไม่มีความเป็นเอกภาพเลย
อ๋อ
ข่าวว่าตอนนี้พอลุงทราบสถานการณ์ในพรรคส่งสัญญาณออกมาสองอย่าง
ค่ะ อืม
คือหนึ่งให้สสทางสายลุงยังเกาะกลุ่มกัน คอยสร้างอำนาจต่อรองอย่าไปเป็นฝ่ายค้าน
อ๋อทางลุงส่งสัญญาณไปแล้วก็มีพยายามจะส่งไปถึงผู้มีอำนาจตัวจริงด้วยนะบอกว่าขอร้องล่ะอย่าให้พรรคนี้สิ้นชื่อเหมือนสายบ้านป่าเลยขอให้คงอยู่ต่อไปได้ไหมใช่ค่ะ
อืม ไม่อยากให้จบแบบนั้น ก็เป็นไปได้ที่พรรคอาจจะยังอยู่ต่อแต่โดนริบเก้าอี้บางส่วน
อ่า ค่ะ อ๋อ
คือเอาโควต้าทางซีกนายท่านเนี่ยไปเพิ่มให้คนของซีกนายทุนแทนเพราะว่ามาแบ่งเป็นสองซีกใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
ทีนี้เมื่อมีกระแสเขย่าเก้าอี้แบบนี้ทางซีกนายท่านนี่ว่ากันว่าก็แห่ข้ามฟากไปอยู่ทางซีกนายทุนเช่นเดียวกัน
เดี๋ยวซีกนายทุนใหญ่ขึ้นได้เก้าอี้มากขึ้น
นี่ อนาคตของพรรครวมไทยสร้างชาติจะจบลงอย่างไรหรือจะได้ไปต่อ
โอ้ย ค่ะ อืม
นะแต่ว่าบทบาทของพรรคการเมืองที่ตั้งขึ้นมาโดยที่มีทหารอยู่เบื้องหลังอาจจะหลังการยึดอำนาจหรือตั้งขึ้นเพื่อจะสืบทอดอำนาจต่อไป
ค่ะ อืม
โดยส่วนใหญ่สถิติร้อยทั้งร้อย จบไม่ค่อยสวย
จบเร็วจบช้าเท่านั้นเอง
ครับพรรคทหารยุคที่หนึ่งพรรคเสรีมนังคศิลาตั้งขึ้นเพื่อจะสืบทอดอำนาจให้จอมพลป.ชนะเลือกตั้งปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อย แต่ก็ถูกกล่าวหาเป็นการเลือกตั้งสกปรกจอมพลสฤษดิ์
อืม
ก็ยึดอำนาจ
ค่ะ
ปิดฉากพรรคเสรีมนังคศิลาจอมพลป.
อืม
ก็ต้องลี้ภัยออกไป
นั่นคือยุคที่หนึ่ง
ครับ
ยุคที่สองนะคะพรรคชาติสังคมค่ะคุณผู้ชมตั้งขึ้นสืบทอดอำนาจจอมพลสฤษดิ์ ชนะเลือกตั้งตอนปลายปี สองพันห้าร้อย
อืม
ได้จัดตั้งรัฐบาลนะคะแล้วเขาก็มีรัฐบาลเป็นนอมินีขึ้นมาอีกอะค่ะพอปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ผ่านมาแวบเดียวเท่านั้นจอมพลสฤษดิ์ก็ยึดอำนาจอีก
ครับ
พรรค
พรรคชาติสังคมก็หมดประโยชน์ก็สลายไป
หมดเลย ค่ะ
พรรคทหารยุคที่สามพรรคสหประชาไทยจอมพลถนอมกิติขจรเป็นหัวหน้าพรรคก็รวมกลุ่มมุ้งการเมืองต่างๆชนะเลือกตั้งปี
อืม ค่ะ
สองห้าหนึ่งสอง ได้แต่แตกแยกกันเองจอมพลถนอมทุบโต๊ะยึดอำนาจตัวเองในปีหนึ่งสี่ก็ปิดฉาก
อืม ค่ะ
สหประชาไทยเช่นเดียวกันแต่นั่นก็เป็นชนวนเหตุทำให้เกิดเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยสิบหก
อืม ค่ะ
พรรคทหารยุคที่สี่ครับตั้งขึ้นสนับสนุนโดยหัวหน้าคณะรัฐประหารปี สองพันห้าร้อย สามสิบสี่ ก็คือพรรคสามัคคีธรรมพลเอกสุจินดาคราประยูรขึ้นเป็นนายกแต่ก็อย่างที่ทราบกันนั่นเป็นประวัติศาสตร์ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์พฤษภาธมิฬสุดท้ายพลเอกสุจินดาต้องลงจากอำนาจก็จบความยิ่งใหญ่ของพรรคสามัคคีธรรม
ค่ะ หนักเลย ค่ะ
ไล่มาจนถึงพรรคทหารยุคที่ห้าเนี่ยแหละ
คือยุคล่าสุดใช่ไหมคะ พลังประชารัฐชนะเลือกตั้งนะคะ แล้วก็ส่งให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อเนื่องหลังจากที่รัฐประหารไปเมื่อปี ห้าเจ็ด เผชิญกับปัญหาความขัดแย้งข้างในเกิดขึ้นการแย่งชิงอำนาจตำแหน่งของกลุ่มมุ้งต่างๆ แล้วก็มาเกิดกรณีจำได้ไหม ร้อยเอกปะทะพลเอก
อืม
จังหวะนั้นนะคือการเมืองกำลังเดือดเลยนะคะแต่วันนี้คุณผู้ชมผู้กองเขาไม่ได้หายไปจากหน้าฉากการเมือง
ครับ
แววว่ากำลังปฏิบัติการดูดรอบสุดท้ายค่ะและดูดครั้งนี้เนี่ยจะทำให้พลังประชารัฐเนี่ยไม่เหลืออะไรเลย
อืม
เหลือแต่ตัวบิ๊กป้อม กับอีกไม่กี่คนเท่านั้นเอง
ครับแต่หลายฝ่ายก็เชื่อว่าเลือกตั้งครั้งหน้าไม่น่าจะมีชื่อพรรคการเมืองนี้
หรือใคร ค่ะ
ในสกอร์บอร์ดสส อีกต่อไปแล้ว
ค่ะ
นะแต่พรรคทหารที่ยังเหลืออยู่แล้วมีโอกาสจะต่อลมหายใจพรรคสุดท้ายก็คือรวมไทยสร้างชาตินี่แหละเนื่องจากว่าจะเรียกว่าเป็นพรรคไฮบริดก็ได้ครับ
ค่ะ อืม
คือไม่ใช่รูปแบบทหารเต็มร้อย
ค่ะ
เหตุผลก็เพราะไม่ใช่แค่แหล่งรวมสสนะหรือไม่ใช่แค่อดีตทหารผู้ทำการปฏิวัติเป็นหัวขบวนแต่มีกลุ่มทุน
อืม
ซึ่งบทบาทในพรรคในสูงพอๆกับทหาร
ค่ะ
เรียกว่าซ้ายหันขวาหันได้เลย
ค่ะ
เรียกพรรคสีธงชาติพรรคนี้ว่าเป็นพรรคทหารไฮบริดก็แล้วกัน
ก็คือรวมไทยสร้างชาติเนี่ยหลากหลายฉายา
ครับคือสุดท้ายอาจจะไม่ถูกกลืนเหมือนกับพรรคทหารในประวัติศาสตร์
ค่ะ อืม
เมื่อคณะนายทหารที่ทำการปฏิวัติหมดอำนาจโดยสมบูรณ์
คือยังคงอยู่ได้
อาจจะไปต่อได้
ค่ะ
อย่างที่บอกเนื่องจากกลุ่มทุนที่อยู่เบื้องหลังพรรคทหารไฮบริดสีธงชาติ ปัจจุบันเนี่ยแนบแน่นกับผู้นำตัวจริงของขั้วอำนาจณขณะนี้
อ๋อ ยังซี้กันอยู่
ส่วน อดีตทหารที่เคยมีบทบาท ก็ยังอยู่ในสถานะที่มีบารมีนอกการเมือง
อาใช่
คือจะไม่เหมือนกับทหารคนอื่นๆที่พอ
อืม
เอ่อรัฐประหารเสร็จแล้วก็จมหายไปกับกระแสการเมืองแต่ท่านเนี้ย
ค่ะ
ยังอยู่มีสถานะมีบารมีอยู่ไง
เออ จริง
มันก็อาจจะช่วยต่ออายุได้
ก็ยังคงอยู่ข้างหลัง ดูห่างๆแบบห่วงๆ
ครับ
ช่วยเหลือได้บ้างใช่ไหมคะ
ฉะนั้นพรรคนี้มีโอกาสที่จะมีชื่ออยู่ในทำเนียบพรรคร่วมรัฐบาลต่อไป
อืม ค่ะ
เผลอๆอาจจะไม่ใช่แค่รัฐบาลนี้นะรัฐบาลหน้าด้วยก็ได้
คือไปต่อได้อีกอะ
แต่การดำรงอยู่ของพรรค จะอยู่เพื่อเป็นฐานอำนาจของกลุ่มทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์คือ
อื้อฮือ
เปลี่ยนรูปแบบ
ค่ะ
จากพรรคทหารมาไฮบริดแล้วก็อาจจะไปนู่นเลย
อ๋
แบบทุน
อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทั้งหมดนี้ตรวจสอบกระแสข่าวลือกันให้ดีๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจผู้สื่อข่าวเจอคุณทักษิณครั้งแรกหลังจากกลับมาจากมาเลเซียแล้วก็หลังจากการหาเสียงเลือกตั้งนายกอบจใช่ไหมครับ
อืม ๆ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เนื่องจากวันนี้คุณทักษิณไป เหมือนเป็นเท่าแก่ให้การจดทะเบียนสมรส
ใช่
ระหว่างคุณจักรภพเพ็ญแข
ค่ะ
แล้วก็คู่รักของคุณจักรภพเนี่ยนะก็เลยได้มีโอกาสได้
อืม
สอบถามคุณทักษิณนะครับเรื่องของการปรับครม.
ค่ะ
คุณทักษิณบอกยังไม่มีข่าวอะไรนะคุณพีรพันธ์ก็ยังคุยกับนายกดี ก็ต้องไปถามนายกว่าอึดอัดตรงไหนแต่นายกบอกยังทำงานร่วมกันได้มันอาจจะมีที่ช้าก็ต้องจี้ต้องกระตุ้นกันบ้าง
อ๋อ
ยังอยู่ในภาวะที่กระตุ้นได้อยู่
ยังไหว
แต่นั่นคือตอบแทนความเป็นลูกนะ
อา ค่ะ
ถามลูกมาลูกบอกยังได้นะแต่ถ้าถามว่าแล้วถ้าเป็นตัวคุณทักษิณนะ
เอ อ ถ้าเป็นท่านล่ะคะ ท่านคิดว่าควรจะเปลี่ยนไหม
อันนี้ถามในมุมมองของตัวท่านแล้ว
ท่านบอกแน่นอน บางอันเราก็ต้องการการตัดสินใจที่เด็ดขาดไงให้มันไวหน่อย แต่บางครั้งเนี่ยจะเจอพวกนักรำวงบ้าง
ไม่รู้หมายถึงใคร
ซึ่งก็เราก็ไม่ชอบไง พยายามบอกว่าอย่ารำวงมากได้ไหม ก็แค่นั้นเองไม่มีอะไร
อืม
เพราะในการบริหารเป็นนักรำวงเนี่ยมันเป็นนักบริหารที่ดีไม่ได้ บางทีมันแอบย้อนแย้งนะ เหมือนเหมือนจะเอา
ครับ
เอ๊ะ เออ ไม่เอา เอาฟังเสียงดูค่ะ
ไม่มีเลย ยังไม่มีข่าวอะไรเลย ก็คุณวีรพันธ์ก็คุยกับท่านนายกดี โดยเฉพาะเรื่องของกพชซึ่งเป็น นายกเป็นประธาน ก็บางครั้งนายกก็ มอบให้คุณวีรพันธ์ไปทำหน้าที่ประธานแทน ก็ก็ไม่มีปัญหา อันนี้ต้องถามตัวท่านนายกละว่าอึดอัดตรงไหน แต่วันนี้เท่าที่บอกว่าก็ยังยังทำงานร่วมกันได้นะฮะมีบางที่ช้าไปหน่อย ก็คงต้องจี้กันกระตุ้นกันก็ก็ก็ยังอยู่ในภาวะที่สามารถจี้และกระตุ้นกันได้อยู่ แน่นอนฮะ บางอันเนี่ยเราต้องการการตัดสินใจที่เด็ดขาดฉับไว ก็จะเจอคนนักลำวงบ้างอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่ชอบก็พยายามบอกว่าอย่าลำวงมาก นะก็แค่นั้นเองไม่มีอะไร เพราะว่าการบริหารเนี่ยเป็นนักลำวงเนี่ยมันเป็นนักบริหารที่ดีไม่ได้ ไม่ฮะอันนี้เป็นหน้าที่ของเป็นอำนาจและหน้าที่แล้วก็เป็นสปิริตของท่านนายกเอง นะผม
คือฟังบางประโยคก็คิดว่าจะปรับ
อืม
บางประโยคก็คิดว่า
ค่ะ จริง
ยังไม่ปรับ
ดูกำกวมอ่ะ
แต่เตือนนะยังไม่ปรับก็จริงแต่อย่าเป็นนักรำวงก็แล้วกัน
<laughs>
ถามต่อเรื่องผลการเลือกตั้งนายกอบจคนก็ครหาว่าคุณทักษิณไม่มีมนต์ขลังแล้ว
ค่ะ อืม
คุณทักษิณว่ายังไง
ก็ไม่มีจริงๆอะแหละ ไม่มีมนต์ขลังอะไรเลย คือผมบอกเลยแก่ขนาดเนี้ย สาวๆยังไม่มองเลยแน่ คนส่วนใหญ่ที่อายุเกิน สี่สิบ ถึงจะจำผมได้ทั้งนั้น แย่สุดก็คงไม่เกิน สองร้อย
อันนี้พูดถึงผลการเลือกตั้งที่คาดหมายครั้งหน้าแล้ว
ใช่ ถ้าปี เจ็ดสิบ เลือกตั้งเนี่ย
แย่สุดไม่เกินสองร้อย
อืม แต่ก็ไม่อยากเป็นรัฐบาลพรรคเดียวแล้วอะ เพราะว่านกไม่มีขนคนไม่มีเพื่อนอะมันไม่ดี แต่ก่อนหน้านี้อยากนะ
อืม
แต่ตอนนี้ไม่อยากละ ต้องมีเพื่อน แต่มีเยอะก็ไม่ดีอีกปวดหัว ท่านคะ ท่านเป็นคนพูดสองลุงตลอดเลย
วันนี้วันนี้ไม่อยากเป็นรัฐบาลพรรคเดียวแล้วเพราะมีเพื่อนแต่เพื่อนเยอะก็ปวดหัว
อะไรอะ ใช่ค่ะ
อ้าวรอดูบทบาทคุณทักษิณกันต่อว่าจะใช้เวทีไหนเพราะว่ามันจบศึกเลือกตั้งนายกอบจ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปแล้วรวมถึงบทบาทคุณทักษิณเกี่ยวกับการปรับครม.ด้วยจะกระทบสีน้ำเงินจะกระทบกับพรรคสองลุงหรือไม่นะครับ
อืม ค่ะ อืม